ค่ะวันนี้คณะกรรมการการเลือกตั้งนะคะเปิดเผยจำนวนผู้มาใช้สิทธิ์เลือกตั้งทั่วประเทศอย่างไม่เป็นทางการคิดเป็นร้อยละ 45.84 ค่ะโดยจะเรียกประชุมผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำจังหวัดทั่วประเทศในวันพรุ่งนี้เพื่อแก้ปัญหาการเลือกตั้งที่เกิดขึ้นทั้งหมดค่ะ นายภุชงค์ นุตราวงศ์เลขาธิการคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.เปิดเผยภาพรวมตัวเลขผู้มาใช้สิทธิ์ลงคะแนนเลือกตั้งทั่วไปอย่างไม่เป็นทางการโดยมีผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งทั้งสิ้นจำนวน 44,649,742 คนจาก 68 จังหวัด ซึ่งไม่รวม 9 จังหวัดในพื้นที่ภาคใต้ที่ไม่สามารถเปิดให้ลงคะแนนเลือกตั้งได้ ประกอบด้วยชุมพร ระนอง สุราษฎร์ธานี พังงา กระบี่ ภูเก็ต พัทลุง สงขลา และจังหวัดตรัง โดยมีผู้มาใช้สิทธิ์ลงคะแนนเลือกตั้งทั่วไปอย่างไม่เป็นทางการจำนวน 20,468,646 คน คิดเป็นร้อยละ 45.84 อย่างไรก็ตามตัวเลขอย่างเป็นทางการรวมทั้งบัตรดีบัตรเสียและผลโหวตโนจะทราบผลในวันพรุ่งนี้ นอกจากนี้ที่ประชุมกกต.ยังรับทราบกรณีที่นายสมชัยศรีสุทธิยากรกกต.ด้านกิจการบริหารงานเลือกตั้งแสดงความรับผิดชอบโดยการขอสลับหน้าที่ไปดูแลงานด้านอื่นของกกต.เนื่องจากบอกว่าไม่สามารถทำหน้าที่จัดการเลือกตั้งได้สมบูรณ์ อย่างไรก็ตามที่ประชุมมีความคิดเห็นเป็นเอกฉันท์ว่าการปฏิบัติงานของนายสมชัยสมบูรณ์แล้วจึงขอให้ทำหน้าที่ในตำแหน่งด้านบริหารงานเลือกตั้งต่อไป
ทางท่านประธานกับท่านคณะกรรมการการเลือกตั้งได้พิจารณาแล้วเนี่ยเห็นว่าการปฏิบัติหน้าที่ของท่านอาจารย์สมชัยเนี่ยเป็นไปด้วยความถูกต้องสมบูรณ์แล้วนะครับ มีประสิทธิภาพดีแล้วนะครับ ก็ขอให้ท่านปฏิบัติหน้าที่ต่อไปครับ อันนี้ก็เป็นที่มีเมื่อเช้านี้ ส่วนในเรื่องของการที่จะพิจารณาวันเลือกตั้งวันที่23 กุมภาพันธ์หรือไม่อย่างไรนะครับ ในเรื่องนี้ท่านได้สอบถามท่านรองเลขาธิการท่านสมศักดิ์สุริยมงคลนะครับ กับท่านผู้ในการรวมทั้งกับผมแล้วนะครับ คงจะต้องมีการพิจารณากันโดยในวันพรุ่งนี้เนี่ยเราจะมีผู้ในการการเลือกตั้งประจำจังหวัดทั้ง 77 จังหวัดทั้งกทมด้วย ข้อมูลที่เราจะนำกราบเรียนท่านประธานกับท่านกรรมการอีกครั้งหนึ่ง ก็ต้องเป็นข้อมูลที่เกิดขึ้นจริง ๆ ที่เขาจะมารายงานในวันพรุ่งนี้ครับ
ส่วนกรอบเวลาการเลือกตั้งทดแทนจะหารือกับผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำจังหวัดทั่วประเทศในวันพรุ่งนี้พร้อมกันทั้ง 77 จังหวัด โดยจะประชุมกันที่จังหวัดชลบุรี ซึ่งจะเปิดรับฟังข้อมูลรอบด้าน คาดว่าจะได้ข้อสรุปและความชัดเจน อย่างไรก็ตามต้องประเมินสถานการณ์ประกอบด้วย ซึ่งถือเป็นเรื่องใหญ่ที่ต้องเตรียมการทั้งด้านงบประมาณและบุคลากร เช่นเดียวกับการเลือกตั้งทั่วไป เบื้องต้นกกต.ยังมีงบประมาณจัดการเลือกตั้งได้ ไม่จำเป็นต้องของบประมาณเพิ่มเติมจากรัฐบาล